ไม่รู้ว่าเพราะเป็นอะไรเหมือนกัน รู้แต่ว่ามันเป็น อาการที่แบบว่าพอเวลาเล่นโหมดบันเทิงแล้วมันจะหลุดเฉพาะโหมดนี้ด้วยนะ
สู่ อาร์ โอ วี
โหมดอื่นถือว่าไม่เป็น มันไม่ได้แล้วอย่างนึงดิยังไม่รู้หรือไงคะว่ามันออกไอเทมไม่ได้ จริงเราว่าหยานแม่งไม่รู้โหมดนี้หรอก ชัดเจน อืม คือเราว่าเราแทบไม่ต้องพูดถึงหรอกว่ามันหลุดเพราะอะไร แต่แน่นอนว่ามันชัดอยู่แล้วว่า เป็นเฉพาะโหมดบันเทิงนะที่หลุด โหมดอื่นถือว่าไม่หลุดเลย แม้แต่เพียงนิดเดียวก็ถือว่าไม่หลุดเลย หลุดเฉพาะโหมดบันเทิงเท่านั้น อืม แล้วเราก็ต้องมานั่งรีเกมอีกเหมือนเดิม เรารีมาสอง